มองเจตนาของคนให้มันดีหน่อย นะไอ้หนังสือพิมพ์ของคุณน่ะไอ้ผู้จัดการน่ะผมบอกได้เลยว่า มันเขียนห่วยด่าผมอย่างง้นอย่างนี้เอาอะไรมาด่าผมเอาศักดิ์ศรีอะไรมาด่าผม ทำไมรักประเทศชาติอยู่คนเดียวหรือไงไปดูดิพฤติกรรมตัวเองเป็นยังไงกันบ้าง นะผมทนมานานพอสมควรแล้ว
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา มีชื่อเล่นว่าตู่หรือที่สื่อมวลชนนิยมเรียกว่าบิ๊กตู่ ชีวิตส่วนตัวสมรสกับรองศาสตราจารย์นราพร จันทร์โอชาอาจารย์ประจำสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีบุตรสาวฝาแฝดคือธัญญาจันทร์โอชาและนิธาจันทร์โอชา จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานครจบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสาม ชีวิตราชการทหารรับราชการอยู่ที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีมาโดยตลอด โดยเริ่มมาจากตำแหน่งผู้บังคับการกองพันจนถึงผู้บังคับการกรมจากนั้นจึงย้ายไปอยู่ที่กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และรับตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งในเหตุการณ์รัฐประหารโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นหัวหน้าคณะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในขณะนั้นมียศเป็นพลตรีเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการยึดอำนาจด้วยรับคำสั่งตรงจากพลโทอนุพงษ์เผ่าจินดาแม่ทัพภาคที่หนึ่งหลังจากนั้นเมื่อพลโทอนุพงษ์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและเลื่อนชั้นยศเป็นพลเอกพลตรีประยุทธ์ก็ได้เลื่อนชั้นยศขึ้นเป็นพลโทและรับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติอีกด้วย พลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารที่มีความสนิทสนมกับพลเอกอนุพงษ์เป็นอย่างมากด้วยความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอดในกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์โดยพลเอกประยุทธ์นับถือพลเอกอนุพงษ์เสมือนพี่และอาจารย์คนหนึ่งโดยพลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารที่มีบุคลิกที่อ่อนนุ่มโดยมักติดคำว่านะจ๊ะต่อท้ายการพูดจึงได้รับอีกชื่อหนึ่งจากสื่อมวลชนว่าตู่นะจ๊ะ พลเอกประยุทธ์ได้รับตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินระหว่างวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน และในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงสถานการณ์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้แต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถูกมองว่าเป็นนายทหารที่อยู่ขั้วการเมืองตรงข้ามกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเรื่อยมา แต่หลังการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่าทีของพลเอกประยุทธ์เริ่มออกห่างจากการเมือง และมุ่งทำงานด้านกองทัพจนถูกกลุ่มพันธมิตรออกมาโจมตี และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานเรื่อยมา จนล่าสุดกับกรณีข้อพิพาทปราสาทพระวิหาร จนทำให้พลเอกประยุทธ์แสดงท่าทีไม่พอใจต่อการโจมตีดังกล่าว และจนเป็นที่มาของกลุ่มนายทหารที่ไปประท้วงหน้าบ้านพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของสำนักพิมพ์ผู้จัดการ